สุโข ปุญญัสสะ อุจจโย การสั่งสมบุญนำสุขมาให้ มหาบุญ มหาทานบารมีครั้งยิ่งใหญ่ งานปฏิบัติธรรม ปริวาสกรรม บวชเนกขัมมจาริณี ณ สำนักสงฆ์พุทธเกษตร อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน ในวันที่ 20 ถึง 29 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 ขอเชิญอุบาสก อุบาสิกา และผู้มีจิตศรัทธา งานบุญงานกุศล เข้าร่วมบวชเนกขัมมจาริณี บวชชีพราหมณ์ และร่วมเป็นเจ้าภาพ ภัตตาหาร ข้าวต้ม น้ำดื่ม น้ำปานะ และร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสาร อาหารแห้ง แก่พระภิกษุสงฆ์ผู้มาจากทั่วสารทิศของประเทศไทย ในเวลา 9 นาฬิกาของทุกวัน ในวันที่ 20 ถึง 29 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 และในคืนวันที่ 28 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป ขอเชิญท่านสาธุชนทุกท่านเข้าร่วมพิธีสวดนพเคราะห์ เสริมดวงชะตา เสริมบุญญาบารมี เพื่อความเป็นสิริมงคล สมบูรณ์พูนผล ด้วยลาภยศ สุขสรรเสริญ ทำมาค้าขึ้น สุขกายสุขใจ มีโชคมีชัย ร่ำรวยสมบูรณ์พูนผล กิจการเจริญก้าวหน้า ณ สำนักสงฆ์พุทธเกษตร อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่โทรศัพท์ 083 084 7529 สำหรับงานนี้พลาดไม่ได้